สวัสดีครับสำหรับงานชิ้นนี้ก็จะเป็นปืนแสงนะครับที่ ใช้ชื่อว่าปืนแสงนี่ก็เพราะว่าตัวปืนเนี่ยเราจะทำด้วยวัสดุอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าส่วนที่จะยิงออกไปเนี่ยจะเป็นแสงซึ่งได้มาจาก แอล อี ดี นะครับ แอล อี ดี สีแดงซึ่งค่อนข้างจะมีความเข้มสูงกว่าปกติก็ต้องระวังนะครับอย่าส่องเข้าตาโดยตรงก็ไม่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 แนะนำให้ส่องเข้าตาโดยตรงแหล่งกำเนิดพลังงานก็จะได้มาจากถ่านไฟฉายสองก้อนนะครับแล้วต่อผ่านหลังฐาน ต่อผ่านสวิตช์ไปที่ แอล อี ดี สีแดง แต่ว่าปกติแล้วเนี่ย แอล อี ดี เนี่ยก็จะเปล่งแสงออกมาแม้ว่าจะมีทิศทางอยู่บ้างแต่ว่าก็จะไม่ได้ไปด้านหน้าเป็นมุมแคบนักนะครับก็จะออกไปด้านหน้าแต่ก็ยังกว้างอยู่เพราะนั้นเราจึงต้องใช้เลนส์นูนนะครับจะเป็นเลนส์นูนเพื่อจะรวมแสงให้แสงที่ออกไปที่ปลายเนี่ยจุดเล็กที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ซึ่งเราก็จะตั้งจากความยาวโฟกัสของเลนส์ตัวนี้นะครับเราก็จะใช้ระยะจากหลอด แอล อี ดี ถึงเลนส์ประมาณ สี่จุดเจ็ด เซนติเมตรประมาณ สี่จุดเจ็ด เซนติเมตรนะครับก็จะได้แสงที่ปรากฏออกไปเป็นจุดเล็กๆซึ่งเมื่อออกไปจากปลายกระบอกปืนก็จะไปได้ประมาณ สามถึงสี่ เมตรก็ยังจะเป็นจุดที่ไม่โตนักซึ่งเราก็จะใช้จุดของแสงนี้ไปกระทบกับเป้าอิเล็กทรอนิกส์ของเรา ส่วนต่อไปก็จะเป็นตัวปืนนะครับซึ่งเราจะใช้ลูกฟูกพลาสติกหรือที่เรียกว่าฟิวเจอร์บอร์ดนะครับสองขนาดความหนาโดยขนาดความหนาหนึ่งเนี่ยทำเป็นตัวปืนก็จะแล้วแต่รูปแบบของการออกแบบนะจะทำอย่างไรก็ได้นะครับแต่ว่าลองดูจากตัวอย่างนี้หลังจากนี้แล้วเนี่ยเราอาจจะดัดแปลงเป็นอย่างอื่นอันนี้เราจะใช้แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดสองความหนานะครับความหนาแรกก็จะเป็นขนาดสามมิลลิเมตรอีกความหนาหนึ่งก็จะเป็นห้ามิลลิเมตรตัวห้ามิลลิเมตรเนี่ยนะครับหรือขนาดที่มีความหนาหน่อยเนี่ยเราจะตัดกว้างสองเซนครึ่งนะครับยาวตลอดแต่ต้องสังเกตนะครับว่าเราจะตัดตามขวางเขานะครับไม่ใช่ตามยาวตัดตามขวางตลอดความยาวของแผ่นคือแผ่นจะได้มาหกสิบเซนติเมตรอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นฟิวเจอร์บอร์ดบางสามมิลลิเมตรซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะวาดรูปปืนที่เราต้องการนะครับในที่นี้สมมุติว่าเราจะทำรูปแบบปืนล้อปืนของ Star-Lord ก็อย่างจะเห็น ในรูปเนี่ยครับพอหลังจากเราลอกลายลงในปืนได้แล้วนะครับก็จะตัดฟิวเจอร์บอร์ดรวมทั้งเจาะช่องที่จำเป็น ส่วนของปืนจะมีบางส่วนที่จะต้องเจาะสำหรับใส่ถ่านไฟฉายสองก้อนนะครับเพราะนั้นก็จะตัดด้านหนึ่งให้มีขนาดเท่ากับรังถ่านสองก้อนโดยไม่ตัดให้เขาทะลุตลอดนะครับตัดเป็นตัว ยู ส่วนอีกด้านหนึ่งกรีดให้ไม่ขาดจากกันนะครับ เพื่อจะพับออกไปได้สำหรับการเปลี่ยนฐานหลังจากเราประกอบปืนเสร็จแล้วนะครับช่องนี้ก็จะเปิดออกได้แล้วก็ปิดกลับเข้ามาได้โดยที่ชิ้นสี่เหลี่ยมที่เป็นฐานรองรังถ่านไม่หลุดออกไปนะครับ จากนั้นเมื่อได้ด้านทั้งสองของตัวปืนแล้วนะครับก็จะมาทำส่วนด้านข้างหรือเป็นชิ้นตั้งซึ่งจะใช้ลูกฟูกพลาสติกขนาดความหนาห้ามิลลิเมตรนะครับตัดตามขวางแล้วจากนั้นก็ตั้งด้านข้างของตัวปืนนะครับลักษณะเหมือนเป็นรั้วรอบปืนโดยจะต้องกรีดเลือกกรีดตำแหน่งให้ถูกนะครับว่าจะเลี้ยวไปทางด้านไหนก็ต้องกรีดด้านตรงข้ามที่จะเลี้ยวออก ล้อตามรูปร่างของปืนที่เราออกแบบไว้นะครับโดยการต้องกรีดซ้ายบ้างขวาบ้างนะครับเพื่อจะให้เลียนแบบรูปร่างของปืนทั้งกระบอกซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยอาจจะต้องมีรอยต่อนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ารอยต่อเมื่อติดด้วยเทปใส่แล้วเนี่ยก็จะมองไม่เห็นนักนะครับก็จะติดไปรอบทุกด้านนะครับ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของไกปืนนะครับซึ่งเราจะต้องติดตั้งสวิตช์ซึ่งได้เตรียมไว้ให้แล้วนะครับสวิตช์นี่จะมีสายต่อสองเส้นจะต้องกรีดลูกฟูกหนาเนี่ยนะครับเป็นช่องขนาดควรจะเล็กกว่าสวิตช์เล็กน้อยเพราะเมื่อเราสอดสวิตช์เข้าไปแล้วเนี่ยเขาจะไม่หลวมหลุดออกมาได้โดยง่ายแต่ในความเป็นจริงแล้วเราอาจจะใช้ลวดขนาดเล็กร้อยไว้อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับการใช้มีดตัดฟิวเจอร์บอร์ดหนาเนี่ยต้องค่อนข้างจะออกแรงมากหน่อยนะครับเพราะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องระมัดระวังมากๆถ้าเป็นไปได้อาจจะต้องให้ผู้ปกครองช่วยในส่วนนี้ ครับพอเจาะรูได้แล้วเนี่ยเราก็จะสอดสวิตช์เข้าไปอยู่ในลักษณะนี้นะครับชิ้นนี้ก็จะเป็นวงรอบนะครับคล้ายๆตัว โอ ด้านหนึ่งก็ติดสวิตช์อย่างที่เห็นนะครับก็จะเห็นมีสายต่อมาสองเส้น และก็จะติดตั้งส่วนนี้เข้าไปเป็นส่วนสุดท้ายหลังจากเราล้อมรอบเส้นอื่นๆหมดแล้วนะครับก็จะติดตั้งส่วนของสวิตช์หรือไกปืนด้วยวิธีเดิมคือใช้เทปติดลักษณะตั้งฉากกับด้านข้างแผ่นด้านข้างของปืน ส่วนต่อไปจะเป็นการติดตั้งเลนส์นะครับเลนส์จะมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสองเซนครึ่งเพราะฉะนั้นเราจะใช้ชิ้นลูกฟูกพลาสติกนะครับขนาดเล็กตัดประมาณขนาดเท่าที่เห็นตามรูปเนี่ยนะครับสักประมาณสอง สองเซนครึ่งคูณสามเซนนะครับสังเกตนะครับว่าเราจะต้องเซาะร่องของทั้งสองแผ่นนี้ให้มีลักษณะเป็นร่อง เพราะเมื่อเราติดกาวสองหน้ากับชิ้นเล็กๆสองชิ้นนี้นะครับโดยหันร่องเข้าหากันแล้วเนี่ยเราสอดเลนส์เข้าไปอยู่ตรงกลางเลนส์เขาจะไม่หลุดออกจากร่องดังกล่าว การติดตั้ง แอล อี ดี ก็เช่นเดียวกันนะครับ เราจะต้องมีชิ้นลูกฟูกพลาสติก คราวนี้ใช้ชนิดที่มีความหนาเพิ่มขึ้นนะครับ ติดกระดาษติดกาวสองหน้าสองชั้น เพื่อหนุนให้เขาสูงจากพื้นประมาณหนึ่งเซนติเมตร แล้วจากนั้นก็ใช้ลวดขนาดเล็กนะครับ ปักตรึงสายให้อยู่บนชิ้นของลูกฟูกพลาสติกที่ซ้อนกันนะครับ ดูให้ตำแหน่งของ แอล อี ดี กับเลนส์ห่างกันประมาณ สี่จุดเจ็ด เซนติเมตร โดยประมาณนะครับ แล้วจากนั้นก็ใช้เทปใสรัดเลนส์ให้ตรึงอยู่ในตำแหน่งนั้น โดยการบีบลูกฟูกพลาสติกชิ้นหนาทั้งสองชิ้นเข้าหากันนะครับ แล้วก็ต่อวงจรถึงกันทั้งหมดนะครับ โดยเริ่มจากรังถ่านสองก้อน สายเส้นหนึ่งต่อโดยตรงเข้ากับ แอล อี ดี ส่วนอีกเส้นหนึ่งของรังถ่านก็ไปผ่านสวิตช์แล้วก็กลับมาที่ แอล อี ดี อีกขาหนึ่ง ต้องระวังนะครับว่า แอล อี ดี เนี่ยสายสีแดงจะเป็นขั้วบวก เพราะนั้นก็ต้องต่อเข้ากับขั้วบวกของรังถ่านจึงจะใช้งานได้ ส่วนขั้วลบก็จะต่อไปที่สวิตช์นะครับ แล้วสายที่สวิตช์อีกเส้นหนึ่งก็จะต่อกลับมาที่ แอล อี ดี สายสีดำ วงจรก็คงจะมีเพียงเท่านี้ จะสังเกตเห็นว่าตำแหน่งของ แอล อี ดี เราเนี่ยเราติดตั้งไว้ด้วยวิธียืดหยุ่นพอสมควร เพราะฉะนั้นเราสามารถจะปรับนะครับ ปรับให้เขาอยู่ตรงกลางของเลนส์เพื่อให้ลำแสงเนี่ยออกตรงจากปากกระบอกปืน ไม่เอียงซ้ายขวาหรือล่างบนเกินไป เท่านี้ก็น่าจะสำเร็จแล้วนะครับปืนแสงของเรา